คือบอกเลยนะครับว่า moment ในลักษณะประมาณเนี้ยก็คือแบบดราม่าหนักมากทุกคนแบบอ่านไปอ่ะตอนท้ายๆเลยแบบร้องไห้ไปเลยอ่านไปก็คือพักก่อนแบบฉันเสียใจอยู่นะแบบไม่โอเคมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับวันนี้น้องอะไรก็จะมารีวิวหนังสือนิยายให้กับทุกคนได้ดูกันนั่นเองจะบอกว่าเรื่องนี้นะครับค่อนข้างที่จะพิเศษมากเพราะว่าเลยนะชอบมากๆทุกคนแล้วก็เนื้อหาเนี่ยดีมากๆอาจจะอยู่ในเฉดที่มีความดราม่านะคะแต่ว่าเป็นความดราม่าที่แบบดีงามมากๆนั่นเองนั่นก็คือเรื่อง Breath ลมหายใจปรารถนานั่นเองหนังสือนิยายเรื่องนี้นะครับแต่งโดยเมเม่มาในราคา500 บาทนะครับทุกคนก็คือเนื้อหาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากเพราะว่ามีทั้งหมด550หน้าด้วยกันครับแบ่งเป็น42ตอนหลักแล้วก็2ตอนพิเศษนั่นเองบอกเลยว่าอัดแน่นมากๆแบบเฮ้ยทุกคนแบบดีงามมากๆจริงๆนะครับถึงแม้ว่าปกเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบสะดุดตาขนาดนั้นนะแต่ว่าถ้าเกิดเราอ่านแล้วเราจะรู้ว่าที่มาที่ไปของปกเนี่ยเป็นยังไงบ้างนั่นเอง ในส่วนของเนื้อหานะครับเราอาจจะไม่ได้ลง detail ลึกมากนะเพราะว่าเรนเคยพูดถึงเส้นทางความรักของพวกเขาไว้แล้วนะครับสามารถไปดูคลิปย้อนหลังกันได้แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะพูดถึงโอเวอร์วิวต่างๆนะครับรวมทั้งความคิดเห็นของเรนด้วยเนาะคือเรื่องนี้นะครับบอกเลยว่าตั้งแต่ต้นนะคะจนถึงประมาณแบบกลางๆเรื่องเลยอ่ะจะพูดถึงปมของพระเอกนะคะว่าเฮ้ยตั้งแต่เด็กจนโตค่ะพระเอกเนี่ยโตมาในครอบครัวแบบไหนแล้วก็มีปมอะไรบ้างทำไมเทวดาตัวน้อยเนี่ยกลายมาเป็นปีศาจอะไรเงี้ยเนื่องจากพระเอกของเรานะครับถูกย่าแท้ๆของเขาเนี่ยทำลายร่างกายเนาะนอกจากร่างกายแล้วอ่ะก็จะมีจิตใจของเขาด้วยทำไมเขาโตมาเนี่ยด้วยความที่แบบเคยรู้สึกว่าตัวเองไม่มีใครต้องการอะไรเงี้ยครับนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีพ่อของเขาด้วยแล้วก็แม่เลี้ยงต่างๆคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยหล่อหลอมมาให้เขาอะเป็นคนที่แบบเคยน่ากลัวทุกคนภายนอกเนี่ยทุกคนรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยดูอ่อนโยนดูแบบน่ารักดูแบบเฮ้ยไม่แคร์อะไรใครเนี่ยครับแต่ว่าจริงๆแล้วอะเขาเป็นคนที่น่าสงสารคนหนึ่งเลยนะแต่คนที่อยู่เคียงข้างเขามาโดยตลอดอะครับก็คือนายเอกของเรานั่นก็คือก้อนหินนั่นเองก้อนหินเนี่ยจะเป็นคนรับใช้นะครับแล้วก็อยู่เคียงข้างมาโดยตลอดเป็นคนที่แบบยอมเอาตัวเองอะเข้าไปรับความเจ็บปวดเองนะครับเข้าไปแบบเฮ้ยถ้าเกิดคุณเจ็บอะเอาความเจ็บมาลงที่ฉันก็ได้นะแบบฉันยอมอะไรเงี้ยครับเพื่อให้คุณเนี่ยเจ็บน้อยลงนั่นเองก็คือจะเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะประมาณเนี้ยตั้งแต่เด็กจนโตเลยนะครับก็คือเติบโตมาด้วยกันนะครับจนเกิดความรู้สึกดีๆต่างๆกันเกิดขึ้นแต่เรื่องราวเนี่ยมันจะพีคตอนที่พวกเขาอะไปฉลองวันเกิดด้วยกันเนาะเป็นทริป3วัน2คืนเป็นทริปฉลองวันเกิดของก้อนหินนะครับเป็นทริปที่เขาอะโยนทุกอย่างไว้แค่ข้างหลังแบบไม่ได้สนใจว่าเฮ้ยฐานันดรอะไรแบบฐานะแตกต่างกันยังไงโฟกัสแค่เฮ้ยคนที่อยู่ตรงหน้าแบบอยู่เคียงข้างเขามาโดยตลอดก็เป็นตอนที่แบบมีความสุขมากนะครับทุกคนแล้วก็เปิดเผยความในใจกันแหละว่าแบบเคยรักกันนะดูแลเอาใจใส่กันก็คือเป็น moment ที่ดี มากเป็น moment ในความทรงจำที่พวกเขาไม่เคยรู้เลยว่าเฮ้ย moment ตรงนั้นอ่ะจะเป็นความทรงจำที่พวกเขาอ่ะย้อนเก็บไว้ในวันที่แบบต้องจากลากันนั่นเองหลังจากทีมนั้นจบลงนะครับความเลวร้ายต่างๆก็เกิดขึ้นคือมีเรื่องราววุ่นวายต่างๆเกิดขึ้นเยอะมากในความสัมพันธ์ของพวกเขานะครับแต่พวกเขาเนี่ยก็มีการแบบระหองระแหงกันบ้างนะคะมีการแบบปล่อยมือกันบ้างแล้วก็ตัวของตัวเองอ่ะมีความแบบทำร้ายจิตใจก้อนหินเหมือนกันก็คือด้วยความโมโหความหึงหวงต่างๆก็เลยเผลอมีอะไรกับผู้หญิงเกิดขึ้นเนาะก็ท้องขึ้นมานะครับในวันที่ก้อนหินรู้นะครับว่าตัวเนี่ยทำผู้หญิงท้องเนาะเขาก็มีอาการช็อกเหมือนกันแล้วก็เขาว่าจำเป็นที่จะต้องออกมาเหมือนกันเขาว่าไม่สามารถอยู่ได้ในสถานะตรงนั้นจริงๆเพราะว่าคือเขาก็รักผู้ชายคนนี้มากอะทุกคนแล้วก็เหมือนเขาจำเป็นที่จะต้องออกมาเพื่อให้โลกทั้งใบของเขาเนี่ยยังคงอยู่แบบเฮ้ยยังอยู่แบบสมบูรณ์แบบจริงๆแล้วเขารู้ว่าเฮ้ยในที่สุดเนี่ยตุลก็ต้องการแบบสิ่งนี้อะครับก็คือเขาอะต้องการครอบครัวมาโดยตลอดและวันนี้เขามีแล้วก้อนหินก็เลยแบบจำเป็นที่จะต้องออกมาเหมือนกันเพื่อให้แบบตุลสมบูรณ์แบบที่สุดอะไรประมาณนี้ครับก็จะมีเรื่องราวแบบดราม่าต่างๆกันเกิดขึ้นแล้วก็คุณไตเนาะพ่อของคุณตุลก็เหมือนกันก็คือยื่นมือมาช่วยแบบประมาณว่าให้ทางเลือกของก้อนหินนะคะว่าแบบเอ้ยเดินทางไปในทิศทางไหนนู่นนี่นั่นก็เลยตัดสินใจให้หินไปเรียนที่ต่างประเทศนะคะบอกเลยว่าการตัดสินใจครั้งนี้เป็นการทำลายตุลอย่างหนักมากนะคะก็คือเหมือนฆ่าให้เขาตายทั้งเป็นอ่ะทุกคนแต่ตุลเนี่ยก็ไม่สามารถเรียกร้องอะไรได้เพราะว่าเขาก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำในสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยจำใจที่จะต้องแบบแต่งงานกับวดีแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่แบบชีวิตคู่อะครับในขณะที่แบบ ใจเขาอะก็คือนึกถึงก้อนหินนั่นแหละแต่เอาจริงๆนะครับบอกเลยว่าเขาอะทำหน้าที่พ่อได้ดีมากๆนะครับในสิ่งที่เขาไม่เคยได้รับตอนเด็กอะครับเขาก็แบบอาทิตย์เด็กคนนี้แบบดีมากใส่ใจดูแลให้ความรักทุกสิ่งทุกอย่างแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในฐานะสามีนะครับเขาก็ไม่เคยแตะต้องวดีเลยนะครับทุกคนแบบอยู่ด้วยกันไปงั้นๆแหละแต่ไม่ได้มีเยื่อใยอะไรกันนะครับทุกคนก็คือแบบนึกถึงแค่ผู้ชายคนนั้นก็คือก้อนหินนั่นเองซึ่งวัดดีนะครับก็รู้อยู่แก่ใจแล้วแหละว่าแบบเฮ้ยเรื่องราวเนี่ยมันแปลกๆนะครับแล้วเขาก็รู้สึกว่าเหมือนความรักที่มีมันก็แบบเจือจางลงอะไรเงี้ยบวกกับช่วงนั้นอ่ะเขาก็ไปงานแต่งเพื่อนนะครับที่ฝรั่งเศสเนาะแล้วก็ไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งคือเขาอะตกหลุมรักเลยนะครับเหมือนโลกใบใหม่ของเขาที่แบบสดใสขึ้นอะไรเงี้ยตอนนั้นอ่ะเขาก็เลยตัดสินใจมาบอกเลิกกับตุลนะครับซึ่งตุลก็ไม่ได้มีการแบบยื้ออะไรนะครับก็คือพวกเขาไม่ได้รักกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะครับดังนั้นเนี่ยก็ไม่รู้จะยื้อทำไมดังนั้นก็เลยแบบหย่ากันนะครับหลังจากรู้ว่าตุลเนี่ยหย่าเนาะก้อนหินก็เลยกลับมานะครับทุกคนจริงๆแล้วว่ามันจะมี detail แบบเยอะมากในรายละเอียดตรงนี้นะครับแต่เดี๋ยวก็คือแบบเล่าแบบคร่าวๆแบบสรุปเนาะก็หลังจากที่ตุลหย่าก้อนหินรู้นี่แหละก้อนหินก็กลับมาแล้วพวกเขาก็แบบครองรักกันแล้วก็มีความสุขต่างๆนะครับคือบอกเลยนะครับว่า moment ในลักษณะประมาณเนี้ยก็คือแบบดราม่าหนักมากทุกคนแบบอ่านไปอ่ะตอนท้ายๆเลยแบบร้องไห้ไปเลยอ่านไปก็คือพักก่อนแบบฉันเสียใจอยู่นะแบบไม่โอเคมากๆอะไรเงี้ยครับ สำหรับใครนะครับมองหาหนังสือนิยายดีๆสักเล่มหนึ่งเนาะแล้วก็ชอบในแนวดราม่านะครับทุกคนเขียนได้ดีมากลำดับเหตุการณ์ต่างๆอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่ามัน smooth มากทุกอย่างมีเหตุและมีผลคือแบบอ่านไปแล้วก็ไม่มีความอึดอัดอ่ะทุกคนขนาดที่เป็นแบบเฮ้ยเป็นเรื่องดราม่านะแต่ว่ามันเศร้าจริงอ่ะทุกคนแต่เราสามารถ move on ได้แบบอ่านจบแล้วก็อิ่มไปกับความสุขของพวกเขาด้วยนะครับก็น่ารักมากเรื่องนี้เขียนได้ดีมาก NC ก็คือแบบดีงามมากพระเอกแซ่บมากถึงแม้จะมีความแบบร้ายแบบสงสารบ้างนะคะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยเรื่องเนี้ยดีมากๆแบบแนะนำมากๆครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับการรีวิวหนังสือนิยาย Breath ลมหายใจปรารถนาหวังว่าทุกคนอาจจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เรนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรนก็ไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะบ๊ายบาย